ครับผมก็สวัสดีนะครับ สวัสดี พี่น้องสุขุสุขคน คลิปนี้นะครับ เป็นหลัก10บนนะ หลัก10บน2ตัวมา1ตัวนะครับ ก็น่ารุ่นนะ2ตัวนึงหลัก10นะครับ มีแค่2ตัว มา1ตัวก็น่ารุ่นพอสมควรนะครับ สูตรบ่ได้ยากนะใช้แค่3ตำแหน่งบวกกันนะครับ ร้อยบนบวก10ล่างบวกหน่วยล่างนะครับ แค่นี้ตามตำแหน่งที่ผม มาร์กไว้นั่นแหละ นะ9บวก1เป็น10เลข0 0บวก4ได้4นะครับ หลัก10นะ4บวก5มันเป็นเลข2ตัวมา1ตัวนะครับ นะ9บวก1เป็น10ได้เลข0 0บวก4ได้4 4บวก5คงที่ได้เลข9ได้4กับ9นะครับ ผลออกที่097เลข9นะครับ มาที่ตำแหน่งหลัก10นะเพราะว่า เรามาหาหลัก10บนกันนะครับ งวดต่อไปหลักร้อยบนก็คือเลข0นะครับ0บวก9ได้9 9บวก1เป็น10ได้เลข0 0 0บวก5ได้5หลัก10ก็คือ0กับ5นะครับผลออกที่757เลข5นะครับ มันเป็นเลข2ตัวนะครับ2ตัวมา1ตัว หลักร้อยคือเลข7นะครับ บวก10ล่างบวกหน่วยล่าง7บวก8เป็น15 5บวก5เป็น10ได้0กับ5ออก554นะครับ นะ วันนี้5มันไปที่ หลักร้อยนะครับถ้าไม่อยากให้มันหลุดก็ลด1แต้มที่ละ แต่ไม่เป็นไรหลุดก็คือหลุดนะครับ5มันไปหลักร้อย1งวดนะครับ ก็ มันเป็น2ตัวมา1ตัวนะก็ถือว่าเด่นพอสมควรอ่ะงวดต่อไป5บวก8บวก9นะครับ5บวก8เท่ากับ13 13บวก9เท่ากับ22นะครับได้เลข2 5 5กับ8เป็น3 3บวก9เป็น2 2 2บวก5เป็น7ได้2กับ7 ได้2กับ7นะครับ ผลออกที่979เลข7นะครับ ไปที่หลัก10เลข7มานะครับหลัก10กลับมาหลัก10เหมือนเดิม จริงๆถ้าผมจะเอาแค่งวดนี้มานะเอาแค่เนี่ยงวดนี้ไล่มามันก็จะไม่หลุดเลย แต่อันเนี้ยก่อนนั้นนะมันก็มีเข้าก็เลยเอามาทำให้ดูแล้วมันมีไปหลักร้อยแต่มันก็เป็นเลขเด่น2ตัวมาตัวนะครับส่วนมากเข้าหลัก10ก็ว่าประมาณนี้นะ ต่อไปนะครับ9บวก6เท่ากับ15 15บวก1เท่ากับ16ได้เลข6นะครับ6บวก5เท่ากับ11ได้6กับ1นะ9 9บวก6เท่ากับ15 15บวก1เท่ากับ16ได้6 6บวก5เท่ากับ11ได้6กับ1ผลออกที่063เลข6นะครับมาที่ตำแหน่งหลัก10งวดต่อไป มันเอียงตาม งวดต่อไปนะครับ หลักร้อยบน ก็คือเลข0บวก10ล่างบวกหน่วยล่าง0บวก0ได้0 0บวก9ได้9นะครับตัวเลขก็คือเลข9 9บวก5เท่ากับ14ได้9กับ4นะได้9กับ4ผลออกที่395เลข9นะครับ เลข9งวดต่อไป หลักร้อยบนก็คือเลข3บวก10ล่างบวกหน่วยล่าง3บวก4เป็น7 7บวก3เป็น10ได้เลข0นะ3บวก4เป็น7 7บวก3เป็น10ได้เลข0 0บวก5ได้5ได้0กับ5ออก603เลข0นะครับ งวดต่อไป6บวก7 6บวก7เท่ากับ13 13บวก9เท่ากับ22ได้เลข2นะครับ ได้เลข2 2บวก5เท่ากับเลข7ได้2กับ7ผลออก626นะครับเลข2 งวดที่จะถึงนะครับ หลักร้อยบน บวก10ล่างบวกหน่วยล่างนะครับ หลักร้อยก็คือเลข6นะ6บวก7เท่ากับ13 13บวก8เท่ากับ21ได้เลข1นะครับ วันนี้หลัก10บนก็คือเลข1 6นะครับได้เลข1กับเลข6ตัวไหนจะมา ระหว่างเลข1กับเลข6พี่น้องสังเกตดูตอนแรกนะครับตอนแรกนี่มันจะมาตัวหลังนะ ที่ผมทำแรกๆนะครับมันจะมาแถวหลัง9มา5มานะครับ5ตัวนี้ไปหลักร้อยหลังจากที่มันไปหลักร้อยปุ๊บ นะครับหลังจากที่มันไปหลักร้อยงวดนี้มันไปหลักร้อยมันจะมา7มาหลัก10นะครับแล้วก็ทีนี้ตัวแรกเลยนะครับ6ก็6มา9ก็9มา0 0มา2 2มางวดนี้นะครับ1จะมาไหมหรือว่าจะกลับไปเป็นเลข6อีกนะครับ สำหรับหลัก10บนนะครับ หลักหน่วยเราได้ไปแล้วนะครับเนี่ย หลักหน่วยเราได้ไปแล้ว6 7 8 9นะครับ หลัก10ก็คือตัวนี้เลย เขียนเอานี่แหละผมอ่ะ คู่นี้ อันนี้คิดคนละแบบนะอันนี้เป็นสูตรเด่นนะครับเป็นสูตรเด่น แต่ว่ามันมาตรงพอดีคิดเมื่อกี้คิดหลัก10มันก็ออกมาแบบนี้นะครับ แล้วหลักหน่วยก็คือ ชุดนี้ ถ้าจับเลขนะครับ มันก็จะเป็น เลขงามบ่งามบ่รู้นะครับแต่ว่าจับตามสูตรมันจะได้แบบนี้นะครับ เพราะว่าหลักหน่วยพี่น้องก็เห็นไปแล้วเนาะหลัก10ก็คือเมื่อกี้นี่มันก็จะเป็นอยู่ที่นะครับเลข นะครับมีเลขแค่8ชุด นะเลขแค่8ชุด1 7 1 8 1 9 1 0 6 7 6 8 6 9 6 0นะครับ6จะมาอีกไหม เนาะ ซึ่งไอ้6เนี่ย <coughs> มันมา2งวดแล้วนะ6มาอย่างนี้ แล้วก็6มาอย่างนี้งวดนี้6จะลงมาอยู่กลางได้ไหมหรือว่า1นะครับจะมาอยู่กลาง3มา3มานะครับ3หน่วย303หน่วยอันนี้600 6หน่วย600มาแล้วเหลือ6หลัก10นี่บอกหรือว่า1จะเป็นหลัก10นะครับ ซึ่งหลักหน่วย พี่น้องก็น่าจะเห็นแล้วมั้งนะ ผ่านไปกี่นาที9นาทีโอเคตามสไตล์ผมละ1,009นาทียังมีเวลาให้พี่น้องอีกนะครับ เดี๋ยวผมจะแถมหลักหน่วย เอามาให้ดูคู่กันไปเลยนะครับหลักหน่วยนี่เอามาดูคู่กันไปเลยสำหรับ พี่น้องที่เขามาใหม่นะหลักหน่วยก็ผมก็ทำแยกให้แล้วล่ะแต่ว่า อันนี้นะครับ ผมสิมาแยก ทำแยกนะทำไปแล้วแต่ว่ามาจับให้ดูนะครับ หลักหน่วยเนี่ย หลักหน่วยนี้ผมใช้แค่2ตำแหน่งนี้นะครับ เนี่ย อันนี้เป็นหลักหน่วยเด้อ หลักหน่วยก็ มันจะได้5บวก0เท่ากับ5นะ5ให้บวก2นะครับ บวก2ทุกครั้งเด้อ5นะ ผมเขียนเลข7ละ นะ5บวก0ได้5 5บวก2คงที่นะครับ2คือเลขคงที่ มันจะได้7 8 9 0นะครับ อันนี้คือหลักหน่วยอันนี้คือหลัก10 5บวก0เท่ากับ5 5บวก2คงที่นะครับ5บวก2เหลือ7 8 9 0ออกที่9อันนี้เข้าที่เลข7นะครับ ผมจะประกบให้เบิ้ง แบบเห็นๆนะ9 7นะครับ งวดต่อไป <coughs> ก็คือหมื่นบวกหน่วยบนนะครับหลักหมื่นนะ หมื่นบวกหน่วยบนก็คือ5บวก7เท่ากับ12เอาใส่ล่ะ5บวก7เท่ากับ12ได้เลข2 2บวก2คงที่4 5 6 7นะหลักหน่วยนี่มันจะเป็นเลข4ตัวนะครับ เนี่ย5บวก7เท่ากับ12ได้เลข2 2บวก2คงที่นะ2บวก2เป็น4 5 6 7หลัก10ได้เลข5หลักหน่วยเข้าที่เลข7นะครับมันออก5 7งวดต่อไปนะครับ5 5บวก7 5บวก7มันกัน2ครั้งเลยนะว่ามันออก0 9 7อันนี้ก็5บวก7เท่ากับ12นะ 2 2บวก2คงที่มันจะได้เป็น4 5 6 7นะครับซึ่งวันนี้ มันออกที่5 4 4หลักหน่วย มันก็เป็นเลข4แต่ว่าไอ้เลข5ตัวเนี้ยก็ตามที่ผมบอกละมันหนีไปหลักร้อยวันหนึ่งมันออก5 4 4นะครับ10ก็อยู่นี่หน่วยก็อยู่นี่ <coughs> หลังจากนั้นนะครับ เนี่ยถ้าพี่น้องดูจากงวดนี้เป็นต้นไปนะ หลักหน่วยเราได้แล้วเนาะ หลัก10ได้แล้วนะครับได้2กับ7ทีนี้มาดูหลักหน่วย หมื่นบวกหน่วยนะครับ ใช้หลักหมื่นบวกหลักหน่วย บวก2คงที่นะครับ4 2บวก4เท่ากับเลข6 6บวก2คงที่6บวก2เท่ากับ8 9 0 1หลักหน่วยคือ8 9 0 1หลัก10ก็คือ2กับ7ผลออกที่7 9นะครับหลัก10ก็คือเลข7หลักหน่วยก็คือเลข9นะมันออก7 9นะครับ งวดต่อไปอันนี้หลัก10เราได้แล้วเนี่ยหลัก10นะครับ หลักหน่วยก็คือหมื่นบวกหน่วยนะครับ0บวก9บวก2คงที่นะครับ0บวก9ได้9 9บวก2 9บวก2เท่ากับ1 2 3 4คือหลักหน่วยนะครับ1 2 3 4คือหลักหน่วย ผลออกที่0 6 3เลข6หลัก10เลข3หลักหน่วยนะครับ งวดต่อไปนะ หลัก10เราคือเลข9เราได้แล้วมาดูที่หลักหน่วยกันนะครับ หลักหน่วยแล้วก็ใช้หลักหมื่นบวกหลักหน่วยบนนะครับ หมื่นบวกหน่วยบน0บวก3นะ0บวก3ได้3 3บวก2คงที่2บวก3เท่ากับ5 6 7 8คือหลักหน่วยนะ5 6 7 8คือหลักหน่วยหลัก10เราได้แล้วเลข9นะครับ ผลออกที่3 9 5นะ3 9 5เลข5กับเลข9นะเลข9หลัก10เลข5มาที่หลักหน่วยนะครับ อ่ะไปดูงวดต่อไป นี่แหละคันในมาจัดทั้ง10ทั้งหน่วย ทีเดียวเลยนะครับ หมื่น บวกหน่วยนะครับก็คือ4บวก5เท่ากับเลข9 9บวก2คงที่9บวก2เท่ากับ11เท่ากับเลข1 2 3 4 1 2 3 4นะครับคือหลักหน่วย หลัก10เราได้0ผลออกที่603เลข0หลัก10เลข3หลักหน่วยนะครับ อ่ะต่อไปนะครับ หมื่น บวกหน่วยนะ5บวก3เท่ากับเลข8 8บวก2 8บวก2เป็นเลข10แม่นบ่603 603 5บวก3เป็น8 8บวก2เป็น10แม่นบ่วันนี้แม่น253บ่ อ๋อโอเค <coughs> 8บวก2เป็น10เท่ากับ0 1 2 3ซึ่งมันออกที่ เลขมันออก626นะครับเลข2มันไป จากหลักหน่วยมันไปเป็นหลัก10นะ จากหลักหน่วยมันกลายไปเป็นหลัก10หลัก10ชนหลัก10ก็คิดว่าน่าจะเป็นเลข22แต่ว่าเป็น262เพราะว่าหน่วยก็10 2นี่ก็2งวดนี้นะครับงวดที่จะถึงมันก็9นะครับ9บวก6เท่ากับ15ได้เลข5 5บวก2เท่ากับเลข7 8 9 0คือหลักหน่วยนะครับ7 8 9 0คือหลักหน่วยหลัก10ก็คือ1กับ6ก็ตามที่ผมจับไว้ให้นั่นแหละ มันจะมาไหม นะครับก็ เอาให้พี่น้องไปพิจารณาก็คือเลขชุดนี้นะครับเป็น2ตัวบนตรง10ก็คือ10หน่วยก็คือหน่วยแล้วอันนี้ผมคิดคนละแบบนะครับ สูตรเด่น6 7 8มาแน่นอน1ตัวนะครับ6 7 8มาแน่นอน1ตัว ทีนี้ไอ้1กับ6เนี่ยมันดันไปตรงกับหลัก10นะ3กับ8 0กับ5อย่างนี้ เนี่ย0มันก็มาอยู่กับ0หลักหน่วย8ก็มา อยู่ที่กับ ที่หลักหน่วยนะครับ 5มันก็ออกดีอยู่นะ18 19 10อะไรพวกนี้นะครับเลข1นี่ก็ได้1ที่ตำแหน่งหลัก10นี่ก็ไม่แน่นะครับ17 18 19 10นะ ไม่แน่ไม่แน่นะครับ10นี่ก็เลขมงคลมั้งแล้วก็18 19พวกนี้68 69 60นะ ก็ให้พี่น้องไปพิจารณานะครับตัวไหน มันเป็นยังไงลองพิจารณาเบิ่ง ตัวไหนดับตัวไหนเด่นก็ว่ากันไปนะครับ ตัวไหนดับตัวไหนเด่น ซึ่งผมกับมีหน้าที่นะครับนำทำสูตรคิดสูตรต่างๆมาให้พี่น้องดูนะให้พี่น้องเป็นคนตัดสินใจว่าจะเอาตัวไหน นะครับมันเป็นสูตรง่ายๆทั้งนั้นแหละเนี่ย100บนบวก10ล่างบวกหน่วยล่างเนี่ย นะ100บนบวก10ล่างบวกหน่วยล่างได้เท่าไหร่บวก5คงที่ด้วยนะครับ อันนี้อยู่ประมาณนี้แหละเนี่ย5 5กับ8เป็น13 3กับ9ได้2 2บวก5เป็น7มันก็มานะครับมันก็จะอยู่ประมาณนี้ มันจะไปหลักไหน <coughs> ได้อีกบน1กับ6 6จะมาต่อได้อีกหรือไม่ไม่มีใครรู้นะครับ โอเคคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ